ในคลิปนี้จะเป็นยังไงเมื่อเรามาเอาชีวิตรอดใน Minecraft ที่เป็นโลกของการ์ตูน และมี creeper แปลกๆอีกมากมายที่จ้องจะเอาชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็น creeper หน้าอนิเมะหรือ creeper mutant ซึ่งเราจะสามารถเอาชีวิตรอดไปได้หรือเปล่าก็ต้องไปดูคลิปกันเอาเองนะคะท่านผู้ชมจะเป็นยังไงก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า let's go
ก่อนจะไปดูคลิป น้องๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หวานแล้วก็โมจิด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ยาฮู
เอาละค่ะ <coughs> เอาละค่ะทุกคนก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze นะคะทุกคน เอ๊ะ เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้เนี่ยทุกคนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหมู ตัวนี้วะเนี่ยทำไมหน้าหมูมันดูแปลกๆไปทำไมมันดูอ่องๆเออแบบนี้เนี่ยทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคนสิ่งที่เราจะมาทำวันนี้นะคะทุกคนและสิ่งที่บัตรเอามาเล่นในวันนี้นะคะทุกคนก็คือ resource pack ที่เป็นการ์ตูนนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งโลกใบนี้โลก Minecraft นี้จะเป็นการ์ตูนนั่นเองค่ะทุกคนอย่างเช่นใบไม้อันนี้นะคะทุกคนทุกคนดูสิว่ามัน ให้พูดตรงๆมันไม่เหมือนใบไม้เลยทุกคนมันเหมือนปรสิตเหมือน เหมือนเชื้อโรคเลยอะทุกคนแต่ว่าสิ่งที่หวานชอบมากทุกคนก็คือพวกสัตว์นะทุกคนมันจะดูเปลี่ยนไปเห็นไหมหน้าตาหมูเนี่ยมันดูตลกมากเลยทุกคนมันดูมากเลยดูดิน่ารักอันนี้ใช่การหรือเปล่าฮัลโหลเจ้าหมูแกใช่การหรือเปล่าแกใช่การหรือเปล่าฮัลโหล ถ้ามันไม่ตอบแบบนี้น่าจะไม่ใช่แล้วแหละแต่ว่าฉันขอโทษนะเพราะแกต้องมาเป็นอาหารของฉันแกต้องเป็นอาหารของฉันย่า ย่านี่โอเคขอบคุณมากนะเจ้าหมูแล้วก็ทุกคนดูตรงหลอดเลือดหลอดอาหารของเราสิคะทุกคนมันดูเป็นแบบเหมือนรูปวาดเลยอะทุกคนเพราะว่ามันดูแบบไม่เหมือนจากเดิมเลยนะคะทุกคนก็นั่นแหละแต่ว่ามีบางอย่างบางสิ่งนะคะทุกคนที่มันแบบว่าไม่ได้เปลี่ยนไปเลยดูไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะคะทุกคนอย่างเช่นไม้นี่ อย่างเช่นไม้ อย่างเช่นไม้นี้แล้วก็พื้นนี้นะคะทุกคน <laughs> ก็นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาทำการเอาชีวิตรอดในไบโอมแบบนี้กันนั่นเองอันเรื่องนี้มันคือใบไม้ของอะไรวะเนี่ยและนี่มันคือใบไม้ของอะไรเนี่ยทุกคนมันเปลี่ยนไปจนเราไม่รู้เลยอ่ะอันนี้น่าจะเป็นไม้ของไอ้ต้นที่มันแบบอันนี้นี่แต่สีก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนมาทำการตัดไม้กันเลยดีกว่าทุกคนอันนี้ก็คือต้นโอ๊กนั่นเองสีจะอ่อนๆหน่อยนะคะทุกคนส่วนไอ้ไม้ต้นสีขาวเมื่อกี้สีมันจะเข้มๆหน่อยนะคะทุกคนใบมันเดี๋ยว creeper creeper เฮ้ creeper หน้าตลกจังเลยอ่ะดูดิทุกคนหน้าโคตรตลกเลยอ่ะแต่ว่ามันไม่โดนแดดเผา แล้วก็ มันไม่ ระเบิดใส่เราด้วยอ่ะนี่มัน เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยแต่ว่าดูเหมือนมันอยากจะผูกมิตรกับเรานะทุกคนดูสิอะไรอ่ะแกสนใจเจ้าหมูตัวนี้เหรอแกอยากได้เนื้อหมูไหมฉันมีเนื้อหมูนะ สงสัยมันน่าจะอยากโอ๊ย ใจเย็นๆอ้าวฉันไม่ใช่หมู ฉันไม่ใช่หมูมาดิมาดิถ้าแกอยากจะระเบิดอะนะถ้าแกอยากจะระเบิดก็เข้ามาเลยแล้วตอนเราตีมันอะทุกคนมีเสียงระเบิดด้วยแบบอาชีอาชีตอนเหมือนมันกำลังจะระเบิดเฮ้ยมันใกล้ตายแล้วแน่เลยมันถึงวิ่งหนีแบบนี้เนี่ยมันกำลังจะตายแล้วต้องรีบฆ่ามันก่อนที่มันจะฆ่าเรามาดิมาดิไม่แกก็ฉันที่จะต้องมีคนใดคนหนึ่งต้องตายมาดิวะ มาดิวะแกจะหนีไปไหนแกจะหนีไปไหนฮะไอ้เจ้าหน้าตลกมาดิดิมาอึบฮึบอุ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงมันวิ่งเร็วจังวะมันวิ่งเร็วมากมาดิมาดิโอ้โหมันเดี๋ยวทำไมยิ่งวิ่งมันยิ่งไกลออกไปวะโอ๊ยหลอดอาหารจะเสียเปล่านะเนี่ยมาดิ ย่า ย่าย่าเอ้ยมันจะตายแล้วนี่แน่มาดิมาดิตอนตีแล้วอ่ะตีมันอ่ะทุกคนมันเสียงเหมือนจุดระเบิดอาชีอาชีอ่ะมาดิ นี่ไม่แกก็ฉันที่ต้องตายไม่แกก็ฉันที่ต้องตายอะไรอ่ะมันจะทำอะไร หรือว่ามันเอาให้เราไม่หรือว่ามันจะคราฟเองวะอุ้ยโอ๊ยอะไรเนี่ยอย่ามายุ่งกับฉันนะอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่ง โอ๊ย เราเป็นคนไร้ค่ามันแท้ๆทำไมเราตายล่ะให้ตายเหอะโอ้ยทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้อะมันไปเห็นมามันจะมีประกายน้ำนี่ไงนี่ตอนเราลงน้ำอะทุกคนปกติเราลงน้ำใช่ไหมมันจะเป็นฟองอากาศอันนี้ทุกคนเป็นหัวใจแล้วก็ไฟฟ้าแล้วด้วยน่ารักจังเลยอะสายฟ้าเอ้ย เอ๊ะ ฮี creeper ตัวนี้น่ารักจังเลยมันหน้าตาไม่เหมือน creeper ตัวเมื่อกี้เลยอะตัวนี้มันแบบหน้าเหมือนอนิเมะเหมือนการ์ตูนอะไรยังไงอย่างนั้นเลยอะเจ้า creeper เจ้า creeper แกเป็น creeper จริงๆใช่ไหมแกไม่ใช่ creeper ปลอมใช่ไหมอะเอ้า งอแงอะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็งอแง เราต้องปลอบมันหรือเปล่าอ่ะโอเอโอเอนะโอเอโอ โอเอนะ ว่าแต่เราจะโอนไปทำไมวะเนี่ยเอาเหอะทุกคนอย่าลืมว่าเรามาทำการเอาชีวิตรอดนะคะทุกคนเราจะต้องหาอาหารก่อนอย่างแรกยา โอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไร อ๋อเอาดอกไม้มาให้เรางั้นเราเอาให้มันกลับแล้วกันเพราะว่าเราเพิ่งขุดมาไป ขอบคุณนะสำหรับดอกไม้สงสัยมันอยากผูกมิตรกับเราแน่ๆเลยตัวนี้ไม่เหมือนตัวก่อนหน้าเลยจ้องแต่จะตีเราให้ตายเหอะตัวนี้น่าจะไม่ทำอะไรเรานะเอ้ยมันอ้อนเราหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยมันอ้อนเราแน่เลยอ่ะน่ารักจังเลยแต่ว่าตอนนี้นะคะทุกคนสัตว์เนี่ยเราเห็นแค่หมูหวานยังไม่เห็นวัวเห็นไก่อะไรเงี้ยเลยอ่ะโอ้แล้วเราวิ่งมาเราไม่เห็นสักตัวเลยอ่ะให้ตายเหอะ creeper นายเจอวัวกับไก่บ้างหรือเปล่าฉันอยากจะเห็นหน้าของมันอ่ะโอ้ยให้ตายเหอะไหนขอขึ้นที่สูงก่อนแล้วกันจะได้เห็นจะได้รู้นะฮะอึ๊บ โอเค ย่าโอเค ไหนดูซิเจ้าพวกสัตว์ทั้งหลายจงโผล่หน้าออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะอ้าวแล้วมันงอแงอะไรอีกแล้วเนี่ย อ้าว ไหนว่าจะผูกมิตรกันไงทำไมอยู่ๆมาระเบิดใส่เราเฉยเลยอ่ะก็นึกว่าจะเป็นเพื่อนกันซะอีกไอ้บ้าเอ้ยแล้วมาฆ่าเราเฉยเลยให้ตายแกอยู่ไหนแกโผล่หน้ามาเดี๋ยวนี้นะแกโผล่หน้ามาปุ๊บจะต่อยแกคางหลุดเลย นี่ เหมือนจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าเพราะเราตายแถวๆนี้ไม่เจอเลยไปมุดหัวอยู่ไหนไม่ทราบฮะแต่ว่าไปนะคะทุกคนเรายังไม่ได้สำรวจเลยว่าใน รีสอร์ทนี้นะคะทุกคนมันมีอะไรมั่งนี่เดี๋ยวจะให้ดูทุกคนก้อนเมฆน่ารักมากเลยอะมันเหมือนไก่ป๊อปสีขาวไก่ป๊อปแช่แข็งอะไรทำนองนั้นเลยแล้วก็มีนั่นงั้นพระอาทิตย์เสียงไก่จากไหนเอ๊ะอ้ายเจ้าไก่ทำไมหน้าตาตลกจังเลยอะดูดิคนหน้ามันเหมือนตาลุงแก่ๆเลยอะดูตาดูปากมันสิน่ารักอะแล้วก็เอ้ยวัวมีวัวตรงนี้โหคิดจะโผล่ก็โผล่มานะอันนี้คือวัวเอ้ยวัวโอ้โหวัวหน้าตาเหมือนหมูไม่มีผิดเลยหน้าตาโคตรตลกทุกคนอึ๊บขอเนื้อหน่อยโอ้แต่การวิ่งเร็วยังเหมือนเดิมเปี้ยเลยอึ๊บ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 จงมาเป็นอาหารให้ฉันเดี๋ยวนี้ตายยากจังวะ เฮ้ยในที่สุดก็ได้โอเคทุกคนเมื่อกี้เหมือนจะเห็นม้าด้วยนะม้าดูไม่เปลี่ยนเลยอ่ะม้ายังดูเหมือนเดิมเลยมันเสียงอะไรแฟบๆแถวนี้วะเสียงเหมือนเอ๊ะเสียงอะไรวะเสียงเหมือนมีคนกำลังก่อสร้างอะไรสักอย่างเอ๊ะ วินเฮ้ย Wither ใครมันประเชิญมาใครมันเชิญมาใครมันอัญเชิญมา skeleton โคตรตลกอ่ะดูหน้ามันดิแต่ ไม่ตลกแล้วตอนนี้จะตายมีทั้ง Wither มีทั้ง skeleton เราต้องตายแน่เลย เฮ้ยใครมันอัญเชิญมาวะเนี่ย ตายเหอะมันอยู่ตรงไหน มันอยู่แถวๆนี้แน่เลยเอ้ยมันอยู่นู่นโอ้ยใครมันอัญเชิญมาวะเนี่ยฮัลโหล ตายเหอะเราจะชีวิตรอดได้ไหมเนี่ยถ้ามันเจอเราเราต้องตายแน่เลยแล้วมันจะมีผู้กล้ามาปราบไอ้ตัวนี้ปะเนี่ย ถ้าเป็นเราเนี่ยเราปราบไม่ได้แน่ๆเพราะว่าเราไม่มีของอะไรเลยจ้ะนายจ๋าโอ้ดูมัน ดูมัน ดูมันดิโอ้หัวลอยมาแต่ไกลเลยโอ้โหแล้วก็มาลอยอยู่ตรงนั้นโอเคทุกคนเราจะหลีกเลี่ยงที่จะไม่เผชิญหน้ากับมันฮะเราจะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ขอแค่มันจะเห็นเราโอ้ ศพ ซอมบี้โคตรเยอะเลยใครมัน ไอ้มันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้วโอ้ซอมบี้ก็ตาม skeleton ก็ตาม Wither ก็ตามไม่ดูให้ซอมบี้เขาตลกเลยแต่ว่าไม่ได้เราจะมาตลกตอนนี้ไม่ได้เราจะตายนะถ้าไม่สู้ไม่ได้ขอกินก่อน โอ้ยโอ้ยเราอาหารเราไม่พอเรามีเนื้อก็จริงเหอะแต่เราไม่มีเตาอ่ะกินดิบไปก่อนแล้วกันถึงมันจะขึ้นมาเยอะก็เถอะโคตรเปลืองเลยนี่หว่าโอเคเพื่อประทังชีวิตเหรอวะ ขอให้เต็ม โอเคเต็มแล้วแต่ว่าไม่คุ้มเลยที่เสียไปเนี่ยใครก็ได้ช่วยฆ่ามันทีใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยฆ่าไอ้บ้านี่ที เอ้ย เอ๊ะ อะไรอ่ะคิดจะหายก็หายเหรอ เอ้า แต่ว่าหลอดเลือดมันก็ไม่ขึ้นแล้วนะแล้วตัวมันก็หายไปแล้วด้วยเอ๊ะอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย หน้า creeper แล้วก็ น่องไก่เอ้ยไม่ใช่น่องไก่น่องขาของ creeper อะไรวะเนี่ยดูว่า creeper เฮ้ยทุกค Creeper mutant creeper mutant โอ้นี่เราเจออะไรบ้างเนี่ยเจอ ghast mutant เจอ mutant mutant เจอแต่ creeper เลยทั้งวันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเราวะเนี่ยแกกินพี่น้องฉันทำไมฮะ กิน พี่น้องมาเหรอเรายังไม่ได้กินพี่น้องใครเลยนะเรากินแค่วัวกับหมูอ่ะฉันเห็นนะเนื้อ creeper ทิ้ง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  เนื้อ creeper อะไรฉันไม่ได้กินไม่ได้มีอะไรสักคำเลยอ่ะโอ้ฉันกินแค่หมูกับวัวแกเป็นพี่น้องกับหมูกับวัวหรือไงมันไปไหนแล้ววะ เอ้ามันคุยกับเราแต่ตัวมันอยู่ไหนวะเนี่ย Hello are you here มันอยู่ไหนวะอ๋อนั่นไงอ้าวฉันก็บอกว่าฉันไม่ได้กินไง อ้าไม่ฟังกันเลยก็บอกว่าไม่ได้กินนะ I ไม่ได้ eat อ่ะ I ไม่ได้ eat นะ อะไรวะเนี่ยทุกคน โอ้โหแล้วซอมบี้ก็คือลุมล้อมมาเราเลยโอ้รู้สึกฮอตก็วันนี้แหละทุกคนรู้สึกฮอตก็วันนี้แหละมีแต่คนลุมล้อมโอ้ไม่นะ มันเนี่ยโอ้มันจะมาระเบิดใส่เราอีกฉันไม่ได้กินไง อ่ะใช่แกตรวจดูตัวฉันเลยอันนี้เนี่ยหยุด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 เนี่ยใช่ให้ดูเลย มันเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเราโยนทิ้งไปแล้วไม่ใช่หรอ อันนี้ไงเห็นไหมไม่เห็นมีเลยมีแต่วัวเนี่ยจะกินวัวหรือไงเนี่ยอะนี่พี่น้องแกเหรอฉันขอถามเนี่ยพี่น้องแกเหรอเนี่ยไม่เห็นมีเลยไม่มี จริง ให้หมดอันนี้ไงแกเจ้าเหรอเนี่ย ไม่มีก็บอกแล้วว่าไม่มี ไม่มีเนี่ยไม่มีจริงไม่มีจริงเห็นไหมไม่มีเลยฉันให้ไปหมดแล้ว ให้ไปหมดแล้วจริงๆลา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 ขออนุญาตล้วงอ้าอย่ามาล้วงนะโรคจิตโรคจิตไม่ทุกคนมันกำลังจะโดน mutant ตัวดีล่วงละเมิดอ่ะโอ้โหโอ้โหเอาแสลงเลยนะ <laughs> ล้วงแสลงเลย ฉันก็บอกฉันไม่ได้ทำมันเรียกลูกมันมาอย่ามานะเจ้าหนูถ้าแกมาแกจะตายนะเจ้าหนูเจ้าหนูอย่าเจ้าหนูเจ้าหนูปล่อยป้าไปเถอะเจ้าหนูปล่อยป้าไปเถอะฆ่ามันไม่ นี่ก็ซอมบี้นั่นก็ creeper ไม่ เด็กๆอย่าทำป้าเลยนะเด็กๆอะไรผ่านหน้าเราไปโอ้ skeleton มันยิงผ่านหน้าเรามานี่เองไม่ mutant ฉันก็บอกฉันไม่ได้กินไงทุกคนโอ้ทุกคนใครก็ได้ช่วยเป็นพยานให้หวานทีหวานไม่ได้กิน creeper จริงๆขอร้องล่ะขอร้องล่ะขอร้องล่ะเมื่อจะเช้า mutant มันจะได้แบบว่ามันจะได้แบบจะได้โดนเผาไปสักทีโอเคทุกคนหวานขออนุญาตล่วงเกินไหมครับนะคะ time set day นี่โดนเผาไปสิแกโดนเผา ทำไมไม่โดนเผาอะทำไมไม่โดนเผาล่ะไอพวกข้างหลังโดนเผาจะตายแล้วทำไมแกไม่ตายเฮ้ยโอ้ยโอ้โหทุกคนได้ตายเถอะนี่มันไม่ตายไม่พอมันจะมาไล่ฆ่าเราอีกมาดิบเยบเยบเยบยีได้หาแล้วไปแล้วทุกคนฮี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 เราจะได้แบบว่าไปหิวเลือดอะ เฮ้ยนี่แบบลืมไปเหรอว่า creeper มันสามารถระเบิดได้เนี่ยให้ตายเถอะ เอาเหอะ นี่ไหนก็เราตายตรงนั้นแล้วนะคะทุกคนมันก็คงจะไม่รู้แล้วแหละว่าเราเกิดที่ไหนอะนะเฮ้ยทุกคนเหมือนเพิ่งสังเกตเห็นเนี่ยไอ้ตรงเป้าของเราอะปกติมันจะเป็นเลขบวกใช่ไหมอันนี้เป็นเลขคูณเอ้ยน่ารักดีเหมือนกันเนี่ยเอ้ยเฮ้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 นี่มันโต๊ะคราฟของเจ้า creeper ตัวแรกนี่หว่าขออนุญาตเก็บนะคะเพราะว่าขี้เกียจตัดไม้แล้วเย้ เอ๊ะ เก็บมาได้ไงเนี่ย แกไม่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 แกเป็นคนฆ่าฉันไม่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 ฉันตายเพราะแกฉันจำได้ไม่อย่ามาเข้าใกล้ฉันนะอย่ามาเข้าจ้าอย่าเข้ามาจับมาจี้จ้าเห็นมันมากความอย่ามาใกล้ฉันนะ ไม่อย่ามาใกล้ฉันแกเป็นคนระเบิดทำให้ฉันตายเองนะเว้ยอย่ามาอยู่กับฉัน อย่ามาเล่นกับไฟ อย่ามาเล่นกับ creeper ระเบิดมันไม่ดีฉันจมน้ำ ไหนจมน้ำมัน อ๋อมันจมน้ำช่วยด้วยโอ้ยตายเหรอทุกคนไหวว่าจะมาดูหน้าแกะซะหน่อยแต่ว่าสงสัยต้องไปช่วยมันแล้วแหละช่วยก็ได้วะถือว่าเราทำบุญนะคะทุกคนโอเคไม้ที่เรามีอยู่น้อยนิด4อันนี้เราจะเอาให้มันแล้วกันโหแล้วมันเดินมาอีกนิดมันก็ครึ่งฝั่งได้ละ ไอ้หน้าไหนมันบอกว่าจมน้ำวะเนี่ยไอ้ creeper แกกลับมานี่เดี๋ยวนี้นะไอ้ creeper ไอ้บ้า แกกลับมานี่เดี๋ยวนี้นะกลับมานี่เดี๋ยวนี้ฉันจะฆ่าแกฉันจะฆ่าแก กลับมานี่กลับมานี่ฉันจะฆ่าแกให้ตายเลยไอ้ creeper เอ้ย